ถ่ายนะอย่าให้ผมดำครับ
ขอไปซื้อไลก้าก่อน
หัวป่ะ เอา บิ๊กจิ๊บ
หลังว่างใช่
ขวาแล้วพี่ ยอด
มาแล้วมานั่งแข่งสองตามคุณด้วยครับเร็ว สักพี่ไว้พี่ไว้ นัก ให้เลยครับให้เลย ครับตานสวย
ตันไปพี่เล่นตัน
ยอดใจหลังเลยพี่เตาตามมาเตา ใจขวาสุดไปพี่ไอ้เตาตัวเดียวตัวเนี้ยเตาบังไว้เตาบังไว้สวย
บังดิบังดิ
เร็วแม่ ได้ได้ได้สักเริ่ม
ไม่บังบอลเลยเอา บอลลง ของไว้ของไว้ดันนิดนึง ไปตัดไปช่วยหน่อย ตัดแล้วตัดแล้ว พร้อมพร้อมหลัง ยิงยาววิ่ง
หนึ่งยืนอยู่งั้นแหละหนึ่งเฉย
มาหลังมา ง่าย เฮ้ยเล่นเสา เขาใหญ่เลี้ยง
เอา
ไม่ไหว ขึ้นไปขึ้นหัวไป ขึ้นหัวไป
มันแก
สวัสดี
10 วินาที 8 7 6 5
ไปไปไป
4 3 2 1
เสาเซฟครับ
เอาไปแล้ว แล้วออกไปนู่นเลย เสร็จแล้ว โดนไล่อีก โดนไล่ด้วยอ่ะจำได้อยู่พี่ไม่เป็นไรเรายิงไม่เข้าหน่อยไล่เราแหละ
ประตูดูไม่มั่นใจซะเลย
ขอภาพช้าครับ ขอภาพช้าครับ
ตุ๊ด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 อะไรมาภาพช้าไปก่อน
ยิงแหกหน้ามันเลยคนเนี้ย เอาเต็มข้อครับ
ได้อยู่เฉย
มาเดี๋ยวผมจะเป็นคนแก้เกมให้ ไม่เข้าไม่เข้า บ้านเดียวกันหรือเปล่าแกนะ
3 เท่า
แก้มยิงขึ้นฟ้าเลย
เป็นกูกับไม่อยากเตะเว้ย
3ไก่บาดแผลอยู่ที่แก
ผมมีเพื่อนแล้วเจนเตอร์มีเพื่อน
โอ้ย
โอ้ยได้เลยได้เลยได้เลย
โดนฉีดยามเข้าเลย ไทยตรงนั้น ดูนั่นน่ะนอกจากเจ๊แมวนั่นน่ะผมทองน่ะ แรงๆโอ้ย
4-1 อะมึงเอ้ยเขาเนี่ยไอ้เหี้ย
แม่นนะ แดง
เข้าประตูเลย ยกขาฟาวนะ
วางเหี้ยอะไรโทรศัพท์ไม่เสีย
กีตาร์ที่ยังมีเต็ม ผมจะเบียดอะไรอยู่บ้านเพื่อนเนี่ย
ไม่มีเราเลยนะ
แต่ว่าคือจังหัวเพื่อนน่ะผู้หัวละล้านนะ
ไปแล้ว
เดี๋ยวจัดการให้ เดี๋ยวนะไม่เกี่ยวนะ
ไปเลย
ไอ้เป๋า ดูเปล่าด้วยเจ็บนะ
อยู่รถคันนี้ป่ะเนี่ย ยิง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 
เมหลัง
หมดยัง
ข้างในพูดไปเลย
ยอดเยี่ยม คืนกันด้วยดูดิ มีการแบบ